ผมใจอ่ะ
เออ เออพี่หนูเออเข้าใจหนูเข้าใจแต่คือหนูน่ะก็ไม่รู้จะทำ
ฟังก่อนฟังก่อนค่ะฟังก่อนฟังก่อน
ฝากบอกไอ้เหี้ยสองตัวนั้นด้วยนะผมจะบอกให้
ยังไง โอ้ย หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไอ้เหี้ย ผมไม่ต้องเอาตังค์กับเขาหรอก
ไม่พี่ก็คือว่าเขาคุยกับลูกมาแล้วที่
ใครนะ แล้วทีนี้จะติดต่อได้จากที่ไหนล่ะคะทีเนี้ย
นั่นน่ะสิ
แต่ทำไม
อ๋อ
แล้วลูกเขามาทั้งวันไม่เห็นดำเนินการเลยเลยพี่ผมงงมากเลย
ไม่เขาโทร
เขามารอรับสองรอบแล้ว
คือตอนแรกอะรอบแรกอะเขาจะไปเขามารับแล้วใช่ไหมแล้วลูกก็เพิ่งบอกว่าปวดหลังเขาก็ฉีดยาพี่เขาโอเค
แล้วมันรอไม่ได้เลยเหรอ
ฟังก่อนเนาะแล้วทีนี้เขามีติดเคสเนาะเขาก็ไป
ติดเคสเพราะอะไรแม่งอยากได้ตังค์
พี่
ผมพูดตรง
พี่เขาเป็นมูลนิธิ
โอ้โห
เขาไม่มีอะไรได้เลยเขาไม่มีนโยบายมารับนะคะ
ผมไม่ต้อง ผมไม่เชื่อ ผมพี่ไม่ต้องมาเถียงผมเชื่อผมได้
พี่
รถแม่งชนผมผมไม่เจ็บแม่งจะให้ผมนอนโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยเฮียรถปอยตึงนะโถพี่ไม่มาเถียงหรอก
พี่แป๊บนึงเขากลับไปแล้วเขา
ไม่เรียกมาเลยเดี๋ยวผมเรียกตำรวจมามึงเอาตังค์
กลับไปแล้วแล้วเขาก็กลับมาอีกครั้งนึงแต่ลุงไม่ไป
มึงเรียกมาเดี๋ยวกูเรียกคนมาเหมือนกันมา
เอา
ไอ้เหี้ยมึงเอาตังค์ก็ล่ะก็มีเรื่องก็มีเลย
เดี๋ยวนะคะที่หนูส่งเนี่ยหนูใช่ไหมที่เป็นคนเอาฟรีมาให้
ไอ้เหี้ย ตั้งแต่เช้าแล้วจะบอกให้โอ้คนเราอ่ะมันใจอ่ะใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ปอเต็กตึงเลยนะ รับประจำแล้วลุงคนเนี้ย
โธ่ ผมจะบอกให้ผมโมโหแทนเลยว่าเหี้ยเขาก็ตาบอดพี่น้องเขาก็เป็นมองไม่ค่อยเห็นไอ้เหี้ยมันต้องใจแล้ว
ช่วยหลายปีแล้วเหมือนกัน
แล้วจะโทรตอนนี้เข้าบ้างไหม
ควยมันอ้างนู่นอ้างนี่ผมก็อ้างได้
ไป เดี๋ยว แต่พี่
โอ้ยไม่จะเอาเคสรถชนได้ตังค์ผมรู้หมดอ่ะผมจะบอกให้ดูที่ผมจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเองอ่ะ ผมจะบอกให้ก็ถูก ตื้นๆอย่างนี้เหี้ยใครเขาก็รู้หมดอ่ะ ควยขนาดผมโดนรถไม่เป็นอะไรมากแม่งให้อยากให้ผมนอนโรงพยาบาลอย่างเดียว ชิบหาย
เติ้ลทาง
อะไรรู้หมดอ่ะแม่งรีบไปเพราะอะไรอ่ะ
พี่รีบไปรับแล้วพี่
ผมรอได้ผมรอได้เช้าเลยอยู่โรงพยาบาลกับพวกเขาเลยได้เอา
แต่หนู
ผมไม่รีบไปไหนแก๊ปค่อยวิ่งตอนไหนก็ได้แก๊ปช่างมัน ผมช่วยอยู่แล้วผมบอกช่วยคือช่วย
พี่ก็ช่วยเหมือนกันแล้วคุณจะมีสิทธิ์มาพูดคุณเหมือนกันได้ยังไง
เอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันมีอะไรมากหรือเปล่า
นี่หนูไปช่วย
เออ
หนูก็ประสานให้ฟรีเหมือนกันแล้วทำไมมาด่าหนูแบบนี้
ทำไมอ่ะ ตั้งแต่วันนั้นแล้วรู้ว่าวันที่ผมมาคนเพื่อนที่ยังด่าจะบอกให้ด่ามึงอ่ะ
พี่ใจเย็น พี่ใจเย็น พี่ใจ
มึงเขาเดินอยู่มึงยังไม่ยอมจูงเลย
พี่จ๋า
มันนั้นใครด่ามึงวันนั้นโดนเข็นไปอ่ะ
พี่
ว่ามึงอ่ะ
มันไม่ใช่หน้าที่หนูไงหนูไม่ใช่เวรเป
หวยเขาว่ามึงอ่ะเสียหมาอะไรเหี้ยมึงบอกปล่อยเขาเดินได้ไงมึงกับตัวมึงอ่ะจำหน้ามึงได้
ดูก่อน
แล้วเขาจะด่าพี่ทำไมในเมื่ออยู่ที่หน้ากันอ่ะ
ไอ้นั่นเขาด่ามึงตรงนี้เขาบอกไม่มีน้ำใจเหรอ
เขารู้จักกันค่ะเขาพูดกันเรื่องเล่นแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วมึงไม่มีน้ำใจก็ล่ะ
พี่คะ
อะไรไม่มีน้ำใจหนูจะประสานให้เขามารับพี่ฟรีเหรอ
มึงข้องใจไปนอกดิมาดิ
จ๋ายายขอร้อง
เดี๋ยวกูมาเยี่ยมหามึงแน่ ไอ้เหี้ยมึงไม่มีน้ำใจ
พี่กลับก่อนนะคะ
ขอไม่มีน้ำใจได้ไงเป็นโทรศัพท์ให้มา
เรื่องเขาด่ามึงอ่ะเหี้ยไหวเขาเดินเหี้ยบ้าหรือเปล่ามึงอ่ะกูจำหน้ามึงได้อยู่
วันที่น้าหนูมาเนี่ยพี่ไลแมนอ่ะเขาเอา พี่ไลแมนเขามาด้วย แล้วมากับลูกสาวที่ตาบอดอะค่ะ เหมือนกับว่าหนูก็คิดในใจว่าเฮ้ยเขาพี่ไลแมนคนเนี้ยเขาแบบ มีน้ำใจอะไรเงี้ยมาช่วยเหลือมาเป็นเพื่อนเอาลูกสาวเขาที่ตาบอดอะค่ะมารับลุงที่ติดเตียงอะไรอย่างนี้ก็หาหนูก็คิดว่าเขาดีนะวันนั้น จนกระทั่งมาวันที่เกิดเหตุ หนู มูทิ มันเป็นเวรของมูทิอีกมูทิหนึ่งอะค่ะ ซึ่งไม่ใช่มูทิของน้าหนูนะเป็นมูทิพี่คนแรกอะค่ะ เขาก็เห็น พี่คนแรกเนี่ยพี่มูทิคนแรกเนี่ยเขาเห็นว่าเลยลุงมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวผมไปส่งนะก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะไปส่ง ก็ให้ลุงรักษาเสร็จก่อน ที่ในห้องฉุกเฉิน แล้ว พอมารับใช่ไหมคะรอบแรก ลุงบอกว่าปวดหลัง เพิ่งจะมาบอกว่าปวดหลังก็เลยหมอก็เลยให้ยาอะไรไป ก็เลยยังไม่เสร็จสิ้นการรักษา ลุงพี่กู้ชีพกู้ภัยค่ะเขาก็เลยบอกว่างั้นถ้าเกิดลุงเสร็จแล้วลุง โทรมาเดี๋ยวให้โรงพยาบาลโทรไปก็ได้ ซึ่งทางโรงพยาบาลหนูก็แบบ พร้อมช่วยในเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้ว พอพี่หนูอะพี่มูทีอะเขากลับมารับอีกรอบนึงจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วพอดีว่ามันมีเหตุอยู่แถวนั้น คือเราไม่รู้ไงคะว่าเหตุนั้นอะจะอาการหนักแค่ไหน คือพี่เขาก็ต้องไปก่อนยืนจ้องหน้าหนูอย่างเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งจนหนูแบบไม่พยายามมองหน้าแหละจนพี่
อืม
พยาบาลเขาก็ ไม่ต้อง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 ไปมองอะไรเงี้ยหนูก็ไม่มองหนูก็นั่งเฉยๆ
อืม อืม แต่เอาที่แน่ๆแหละจากเหตุการณ์นั้นเราก็เสียขวัญจนทุกวันนี้
เสียขวัญค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้แจ้งข้อหาอะไร
แจ้งข้อหาข่มขู่หนู
แล้วก็หมิ่นประมาท
มันเป็น ใช่หมิ่นประมาทเป็นข่มขู่นี่เป็นคดีอาญาด้วยคุณตำรวจบอกมา
อืม อืม
ใช่เขาก็จะตามตัวให้เร็วที่สุดเพราะหนูก็ไปเอากล้องวงจรมาให้เขาดูหมดแล้ว
อืม อืม อืม
ว่าเป็นยังไง
อืมแล้วหลังจากนี้เราก็จะดำเนินการทางด้านคดีความให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะดำเนินที่สุดค่ะใช่เพราะว่า
โดยที่ไม่ยอมความว่างั้น อืม
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูก็
อืม
ความรู้สึกคนช่วยนะคะ
อืม
แต่กลับมาโดนแบบนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ